สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครต์ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับหลวงปูท่ทวดรุ่นอรหังมั่งมีครับวัดอาวุธวิกสิตตารามจังหวัดกรุงเทพราคา500บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ o o มเบอร์โทร09948487870994848787ครับ กดติดตาม y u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  e ลานพระ c o m เพจลานพ a c o m f a c e b o o k l า n p ระ o o m กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับหลวงปูท่ทวดรุ่นอรหังมั่งมีครับวัดอาวุธวิกศิตารามจังหวัดกรุงเทพราคา500บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมก็ฝากกดติดตาม Facebook อภิวิทย์พระเครื่องเราจะไลฟ์สดทุกวันพุธและวันเสาร์ครับและอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับ